สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมช่องภูผาพาลุยสวนนะผม อยู่กับ สวนผักไผ่ครับผม กับผักบุ้งนะครับผม มาเก็บผักไผ่ผักบุ้ง เอาไป ใส่ห่านข้าวปุ้นนะครับผม เพราะว่า ทางบ้านขายข้าวปุ้นนะครับผมเป็นข้าวปุ้นเศร้านะครับ เมืองอุบลของเฮานะครับผม ข้าวปุ้นเศร้านะครับผมต้องมีผัก หลายอย่างนะครับผม ปะปนกันไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในน้ำอยู่ครับผม เก็บผักไผ่ให้ตะแล้ว เก็บผักไผ่ให้ตะแล้วครับผม นี่แหละครับ ใส่ชีวิตประจำวันก็ขึ้นนี่แหละครับผม หลังจาก ขายกระปุนแล้วก็ได้มาเก็บผักนะครับผม ได้มาเก็บผักขึ้นไป ตอนนี้กำลังงามเลยครับผม ผักไผ่ ช่วงหนึ่งมัน อาจจะ น้ำบ่เพียงพอนะครับเนาะเป็นน้ำ นี่ครับผมเพราะว่าช่วงฤดูฝน เพราะว่าได้ ขังน้ำน้ำครับผมขังน้ำ อ่าลังเทือก็ได้ปล่อย ปล่อยน้ำลงไปว่านปุ๋ย น้ำครับผม เพราะว่าว่านน้ำไหลบ่ได้ครับเปลืองปุ๋ยครับผม เปลืองปุ๋ย ข้างหน้าก็จะเป็น ต้นกล้วยหอม สายพันธุ์หอมปทุมนะครับผมนี่ สายพันธุ์หอมปทุม ปลูกอยู่ดอนแล้วก็เอามาปลูกอยู่อุบลน้ำครับผม ขยายพันธุ์ พอได้ว่างขายหนาห้านกระปุ่นนะครับผม เพราะว่าผมเอามาแต่อุดรก็ ขายดิบขายดีครับผม ว่างหนาห้านขาย ครับ เพราะว่าลูกค้าก็มัก บ่แพ้ก็ บ่แพ้กล้วยน้ำว้านะครับผม ก็ถือว่ามีความหวานความหอมความอร่อย ของหน่วยกล้วยนะครับผม ถ้าเราใส่ปุ๋ย ถูกช่วงนะครับผม เราก็จะ ได้รสชาติที่ ทรงคุณภาพนะครับผม เฉพาะเรื่องกล้วยหอมนะครับผม ใส่ปุ๋ยให้ถูกสูตร เป็นปุ๋ยผลไม้แล้วครับผม ตามที่ผมได้ กล่าวไว้ คลิป ในสวนกล้วยหอมนะครับผมได้ลงคลิปไว้อยู่ สวนกล้วยหอม ผมก็จะบอกสูตรปุ๋ยไปเลยนะครับผม บอกสูตรปุ๋ยให้พี่ให้น้องลองไปปรับใส่ เบิ้งนะครับผม ลักษณะความแตกต่างของ เม็ดปุ๋ยนะครับผม แต่ละสูตรอาจจะบ่เหมือนกันนะครับผม แต่ว่า ลักษณะของ เม็ดปุ๋ย อาจจะ สีพอๆกันนะครับผม ในเรื่องของสี เม็ดปุ๋ยนะครับผม พวก ให้ความหวาน ความใหญ่ความยาวนะครับผมลักษณะของหน่วยกล้วยนะครับผม ผมก็ได้บอกอ ในคลิป ไว้ ข้างต้นแล้วนะครับผม ปุ๋ยที่ผมได้ใส่ของ อ่า เป็นปุ๋ยผลไม้นะครับผมเป็นปุ๋ยผลไม้ใส่ ทุกอย่างนะครับผม ในเรื่องของ ผลไม้เนาะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม่ว่าจะเป็น ส้มโอไม่ว่าจะเป็น หลายอย่างครับผม ใส่ได้เบิดเป็นปุ๋ยผลไม้ นะครับผมสูตรสิบสี่ สิบสี่เอ่อสิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่นะครับผม สูตรที่ผมใส่ปรับใส่อยู่ อ่าอยู่ซุมื้อนี้นะครับผม ใส่ในเรื่องของกล้วยนะครับผม สูตรสิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่นะครับผม สูตรสิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่นะครับผม เป็นปุ๋ยผลไม้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ขอแต่ตรงสูตรนะครับผม นี่แหละครับผม ในเรื่องของ เอ่อผักบุ้งนี่ก็ใส่แค่ยูเรียนะครับผมนี่ ใส่ยูเรีย อ่าเร่ง ไม่ว่าจะเป็นผักไผ่นะครับผม ใส่ยูเรีย มีความเขียวความ อวบเยอะนะครับผม อ่าเพราะว่าเป็นเป็นพืชนั่น อยู่ในน้ำ นะครับผม เปล่งน้ำลงไปก็ อ่าเข้ากับว่านปุ๋ยได้นะครับผม ได้ลองอ่าปลูกผักไผ่ ผักบุ้งเบิ้งครับผม นี่ ปกติผมก็จะแต่ง แต่งอันท่อน พันมันอยู่นะครับผม บ่ให้มันขึ้นอัน พุ่มเกินไปนะครับผม นี่ มันมีใบลายเกินไปนะครับผม ปกติ จะแต่งท่อนพันมัน ตัดตัดแต่งนะครับผม คลิปนี้ก็มีสำนีก่อนนะครับผม มีสำนีก่อนเดี๋ยวผมขึ้นเมื่อว่าจะไปตัดหญ้า ครับผม ช่วงนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงกว่าๆแล้วครับผม ห้าโมงแรงนะครับผม ผมว่าจะลงมาตัดหญ้าอีกอยู่ หลังจาก ขึ้นไปครับผม สำหรับคลิปนี้ขอฝาก ไว้เป็นแนวทางนะครับผม ที่เพื่อนเกษตรทุกๆท่านนะครับผม เป็นแนวทาง เก็บขายครับผม มีตลาด รับซื้อก็ดีครับผม มีตลาดรับซื้อคงจะดีครับ อ่าเพราะว่าผมกับปลูกพ่อ อ่า ได้ใส่ห่านกับปุ่นนะครับผม เพราะว่าลูกค้าเพิ่นมัก ผักพวกนี้ครับผม มักผักไผ่ผักบุ้ง ไม่ว่าจะเป็นบักทั่วเขาก็รับมาขายนะครับผม รับมาให้ลูกค้านะครับผม ได้มีตัวเลือก ในการกินข้าวปุ้นครับผมในการกินข้าวปุ้นโอ้ ข้าวปุ้นเศร้าครับผมโอ้ สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่เขามาติดตามและรับชมนะครับผม ทางช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผมต้องขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ